เพจดังเดือดท้าหนุ่มกรรชัยต่อย ชาวเน็ตแห่เม้นสนั่นดูเหมือนว่างานนี้จะมีเรื่องให้เดือดให้ลั่นกันทั้งโซเชียล เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก อีเจี๊ยบเลียบด่วนได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังดูข่าวดังการประทะกันของนายชูวิทย์และสินธนะ โดยระบุว่าดูข่าวเฮียชูกะสันธนะแล้วคึก อยากไปตึกมาลีนนท์ท้าหนุ่มกรรชัยสักยกว่างานนี้พิธีกรมากความสามารถของเราหนุ่มกรรชัยรีบเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวทันที โดยระบุว่าอ้าวสันเขื่อนมาเลยรออยู่ทางด้านเพจดังรีบมาคอมเมนต์ตอบกลับอีกครั้งว่าแอดหนุ่มกรรชัยอ้าวชูวับแบบนี้ก็สวยสิเดี๋ยวเจอกันทองหล่อฮ่าฮ่าทำเอาแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นไม่แผ่วเลยนะเจี๊ยบอันนี้ก็มวยถูกคู่สันดาบปะทะสันเขื่อนจัดไปอย่ารอช้าครับเฮียขอถีบไอ้สันเขื่อนตัวตึงเลียบด่วนฮ่าฮ่าไหวแน่นะวิเป็นต้น